ลูกไปเฮียนก่อนเด้ออย่าฟ้าไปลูกเอาข้าเขาก่อนลูกเอาข้าไปกินยุงเฮียนเด้อแม่บุมีเงินเ้อแม่จะไปเสียงเงี้ยให้ตั้งใจเฮียนเด้อลูกโดยแม่อีนี้เจนงานพป่เสือเผอกันล่ะ ไอ้เสือ้อผู้เดินกะย่ะเราบวววันนี้เป็นยันยง,ยงเมืองบ่าวแองหลาย <c oughs> แม่ผู้เดินถูหมาก็ฮับแล้วไหมอโลโดยแม่แล้วแม่ผู้เดินนี่อันิตานี่นะมาฮับได้ไหม <c oughs> เป็นเด็กคือนานมาแทะขอโทษหลายๆค่อยนอนตื่นสวยไปไปไปลงยาวลาย

tell me how to think long lay me on your river ขอบใจเจ้าหลายๆเสิซืวอเรือคอยมือาุธเจ้าควยมอาวุธช่ยเโอ้มือคนบุญงักขนาดเลนี่เพื่อนนี่มลดเฮ้ยเฮยมันมาแลวมั้เ้มาล้นม้เฮ้ยบุญลงพวกเตาเนีไ้ม่นอะากดีนะับไม่อยากเ้ยงแรงอยางบ่างทอุปกรณ์เฮ้ยจักรัน เราตัวว่าความการกักขเขา้ามาเป็นราได้หกเจ้านี่มีได้สร้างความวุ่นวายในวงเพียนแท้ปีกเก่าอยู่เพียสร้างคดีไว้พวกน้องฮูโบ๊คดีตีกันในวงเพียนเนี่ยมันเป็นคดีให้แหง้องฮูโบ๊ทาง,งเพียนเพิ่งห้ามเอารถจักรมาแต่พวกน้องอยังฝืนโอ้อาจารย์พวกน้องลงพิษไปแล้วเอาต่อไปเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดีแล้วเลอาจารย์พวกน้องสิบ็ดอีกแล้วพวกน้องสิบเอ็ดคนดีของสังคม พวกเราไอ้ผิดไปแล้วมันเป็นอย่างดอกขอพใจเด้อที่พวกเจ้ายังให้อภัยพวกเราดีแล้วต่อไปพวกเจ้าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองที่พ่อแม่พวกเจ้ายังหันหูถ้าพ่กแม่พวกเจ้าหูก็ยิ่ิเสียใจสั่มใดที่พวกเจ้าหูจกเปลี่ยนแปลงตัวเองพวกเราและสังคมยังให้โอกาส